โอเคผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะผมก็กลับมาเดิมทีแล้วกันผมแล้ววันนี้ก็กับเกม Roblox เนี่ยกันชื่อมันมีชื่อว่า Britannic นั่นเองครับผม วันนี้เราอยู่ใน map Britannic นั่นเองครับผมเป็น map นี้ครับผมนี่ผู้สร้างคนเดียวกันนะผมกับคนที่สร้างเรือคนที่สร้าง map Titanic เลยครับผม อ่าเราก็สามารถเล่นคนเดียวกันก็ได้นะ ขอจินตนาการก่อนนะครับ เราสามารถตั้งชื่อได้เนาะ แอน King of the World ครับผม เขียนชื่อเลยแล้วก็ทำแบบเหมือนในหนังไททานิกอะประมาณว่าแบบกล้องมันเออเหมือนใช้โดรนอะนี่ครับผม นี่เป็น map เรือนะผมเรือ Britannic เนาะ คน map นี้เป็น map ของคนเดียวกันนะผมที่สร้าง map ไททานิกเลยนะผมคนเดียวกันเนาะผู้สร้าง แต่ map ไททานิกนี่เป็น map แบบเล็กๆผมแต่นี่เป็น map ใหญ่เลยผมเป็นแบบว่าไม่ต้องแบบไม่ต้องเห็นแค่ครึ่งเดียวเนาะ ด้านตรงนั้นก็จะมีเกาะนะผมเป็นเกาะ บริทานิกนี่ก็เป็นเรือเหมือนกันเนาะแต่ว่าแต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะรู้จักบ้างบางคนอาจจะไม่รู้จักแหละเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อาจจะมีคนรู้จักบ้างเลยเนาะ อ่าปกติมันตรงนี้ต้องเป็นพวกชั้นแบบว่าเป็นเรือเรือโดยสารเหมือนกันแหละสามารถแบบว่าไปส่งส่งผู้โดยสารได้มันนะเนาะแต่เรือลำนี้ก็ล่มเหมือนกันนะล่มบางมันล่มล่มเพราะว่าอ่าชนกับ เรือชนชนกับอะไรนะบางคนมีถ้าจำไม่ถ้าจำผิดนะผมประวัติของบริทานิกก็จะประมาณว่า โอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติแบบคร่าวๆก่อนเลยกันเนาะ ก็ประวัติของบริทานิกก็คือมันเป็นเรือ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 เหมือนเป็นเรือเดินสมุทรนั่นแหละ เป็นเรือเดินสมุทรอะเนาะก็แบบประมาณว่าอ่ามันมันเป็นเรือเดินสมุทรแหละแต่ว่า ตอนนั้นมัน มันเป็นเรือแบบว่าเป็นเรือพยาบาลด้วยเป็นเรือเดินสมุทรนะเนาะประมาณว่าเอ้ย คือไปส่งผู้โดยสารมาว่า ประมาณว่าไปส่งผู้โดยสารที่เป็นผู้ป่วยมานะเนาะ แล้วทีนี้เรือลำนี้ก็ถูกก็ถูกว่าก็ถูกถูก สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นก็คือ มันเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นระเบิดใต้น้ำป่ะ บางคนบอกว่ามันชนกับ ผมบอกว่าโดนกระสุนปืนเรือดำน้ำ มันก็อ่าประมาณเลยเลยทำให้เสียหายเนาะ ต่อมาคือบางคนก็บอกว่าชนกับระเบิดใต้น้ำมันเนี่ยเนาะ บริทานิกมันเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าบางคนบางคนเขาเขาจะบอกว่ายังไงเนาะนะ มันรูปร่างก็จะเหมือนไททานิกเปียบเลยนะผม รูปร่างจะคล้ายกันนะ รูปร่างมันจะคล้ายกันนะครับ เป็นแมปเรือเนาะ มันจะคล้ายกันนี้นะครับ มันก็จะคล้าย ก็จะคล้ายกันมากนะครับผม เป็นแมป แบบคล้ายเลยนะครับผม เรือรูปร่างดูจากรูปร่างเรือก็น่าจะ มันคล้ายกับเอ่อ ไททานิกนะครับผม แต่แมปนี้ก็คือมันจะมีเหมือนกับว่าเรียกว่านะระเบิดใต้น้ำเหรอใช่ไหม บางคนเขาสันนิษฐาน บางคนเขาสันนิษฐานแบบนี้เนาะนี่ครับผม ใต้น้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เนาะ ประมาณนี้นะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยผมรูปร่างเรือก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สิ่งที่เรือชนก็จะมีเอ่ออยู่ใต้น้ำ อยู่ใต้น้ำนี้นะครับ มันก็จะอยู่ใต้น้ำนี้นะครับผม มันก็จะอยู่ใต้น้ำนี้นะครับผม เป็นเรือ เป็นเรือเดินสมุทรนะผม ที่เอ่อประมาณว่าเป็นเรือลำเดียวนะผมที่อยู่ อยู่ของโลกนี้นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของโลก นี้เลยก็ว่าได้นะครับ นี่ผมหายนะก็มาแล้วนะผม นั่นก็คือเห็น เห็นกลมๆนี้ไหมครับ เห็นกลมๆนี้ไหมครับ นี่ก็คือกระสุนปืน มันเป็นระเบิดใต้น้ำเนาะ และทีนี้ผมมันก็จะมาชนกับเรือประมาณนี้นะผมนี่เห็นไหมครับ นะ นะนี่เป็นเรือเป็นรอยแล้วนะครับ แล้วเรือก็จะค่อยๆล่มนะครับผม นี่พิมพ์แป๊บนึง อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงนะ สำหรับเรือลำนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์จริง เป็นเรือเป็นเป็นเหตุการณ์จริงครับผม เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงครับผม เหตุการณ์จริงของเรือลำนี้นะครับผม เหตุการณ์ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงนะ แล้วบอกให้เหตุการณ์นี้ผมเป็นเหตุการณ์จริงของเรือ britannic ผมและ และผู้สร้างเขาจำลองมาจากสถานการณ์จริงนะครับผม Chris อ่าอะไรนี่ เกมนี้ผมเขาเขา เขาจำลองจากสถานการณ์จริง นะผมของเรือลำนี้นะครับ แมปนี้นะครับผมเขาเขาจำลอง เขาจำลอง จะเป็นการจำลองสถานการณ์จริงนะผมของเรือลำนี้นะครับ
เมื่อกี้นี่ไอโกะสองร้อยเก้าสิบ
แมปนี้ผมเป็นแมปจำลองสถานการณ์จริงผมเอ้ยเบคอนมันเข้าไปได้ยังไงอ่ะเฮ้ย มันเข้าไปได้ยังไง โอเคผมเรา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 ก็สามารถเราก็สามารถเอ่อเข้าเข้า เราเราก็ไม่ เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ผมไม่รู้ว่ามันเข้าไปได้ยังไงเนาะ ตอนนี้ผมเรือก็ค่อยๆเอียงแล้วเนาะ สังเกตดีๆนะผมเพราะว่าตอนนี้คือด้านด้านล่างเรือมันเสียหายไปแล้วเนาะโดนระเบิดเรือไปแล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะผมเรือก็ค่อยๆเอียงนะเนาะเห็นไหมครับ เอา มันก็ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้เองเข้าไปไม่ได้แล้วเองเข้าไปได้ยังไงเมื่อกี้ นี่ผมรูปร่างเรือก็ประมาณนี้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นนี้แล้ว โอเคผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เห็นครึ่งลำอีกแล้ว โอเคก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็จะก็จะประมาณนี้เนาะประวัติก็ประมาณนี้แหละไว้ผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง DVG Channel Review ด้วยผมก็ขอบคุณครับ